ข่าวประจำรายการวันนี้ เป็นเรื่องที่ ขอไว้อาลัยนะครับจากการเสียชีวิต จากไปอย่างกระทันหัน ของคุณชูชาติจันทพาหะ เรื่องราวของระบบประชาธิปไตยนี้เป็นเรื่องของสามัญชนนะครับ การที่รายการทีวี โดยเฉพาะ Sunai TV จะไว้อาลัย ให้แก่ผู้ใดนั้นไม่จำเป็นที่คนเหล่านั้นจะต้องมียศถาบรรดาศักดิ์มาก เพราะระบบประชาธิปไตยนี้คนธรรมดาช่วยกันสร้าง คุณชูชาติจันทพาหะ ได้เสียชีวิตไป โดยสงบ เมื่อเช้าของวันที่ 25 เวลาตี 5นะครับ เป็นคนกาฬสินธุ์ มาอยู่ที่อเมริกาก็มาเปิดร้านอาหารต่อสู้ด้วยความ อุตสาหะครับจนเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยไทม์ หลายสาขา แต่ที่ผมต้องนำมา เสนอต่อพี่น้องเพื่อให้เกียรติแก่ท่านก็คือ ท่านเป็นนักประชาธิปไตย แล้วก็ มีบทบาทในการต่อสู้เป็นคนเสื้อแดง ต่อสู้กับเผด็จการ มาตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะรัฐประหารของคุณประยุทธ์ เมื่อปี 57 นั้น ทันทีที่คุณประยุทธ์ ทำรัฐประหารนั้น คนไทยในอเมริกาส่วนใหญ่ นักกิจกรรมต่างๆ ก็หวาดวิตกกังวล แต่คุณชูชาติเป็นหนึ่งในหลายคนนะครับที่ยืนอยู่แถวหน้า แล้วผมยืนยันได้ก็คือ ท่านได้เช่าสถานีโทรทัศน์ของคนลาวครับ สถานีของโทรทัศน์ของคนไทยที่ลอสแอนเจลิสนี่ เขาก็ไม่ให้เราเช่า ก็ไปเช่าสถานีโทรทัศน์ของคนลาวแล้วก็ออกอากาศต่อต้านการรัฐประหารของคุณประยุทธ์ คุณชูชาติเป็นทหารอาสาสมัครนะครับ ไม่ใช่ทหารประจำการแต่เป็น ทหารอาสาสมัครท้องถิ่น ของ ลอสแองเจลิสของซานดิเอโก นี่คือรูปที่ท่านภาคภูมิใจ ท่านได้จากไปอย่างสงบ นะครับ โดยหัวใจวายเฉียบพลันหรืออะไรไม่แน่เพราะว่าเขาเพิ่งเสียชีวิตไปแล้วก็ เขาก็ต้อง หมอก็จะต้องทำการสำรวจว่า สาเหตุแห่งการตายคืออะไร แล้วก็ท่านก็บริจาคอวัยวะนะครับก็เป็นสไตล์แบบ คนเสียสละ เป็นอเมริไทยที่นี่ เป็นอเมริกันที่ได้รับเป็นคนไทยที่ ได้รับ สิทธิการเป็นประชากรของอเมริกาแล้วนะโอนสัญชาติ แต่ว่าหัวใจของท่านนี่ยัง รักบ้านรักเมือง นะครับ ท่านยังติดตาม สถานการณ์การเมืองตลอดเวลา ก็ขอให้ท่านจากไปด้วยความสงบเราขอระลึกถึงท่านนะครับ บทบาทที่ท่าน ทำมาตลอดเวลา10 กว่าปี ที่ผมมาเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ก่อนการรัฐประหาร ตั้งแต่เสื้อแดงถูกสังหารประชาชนถูกสังหารโหด ที่ราชประสงค์ท่านก็เคลื่อนไหว แล้วมีกิจกรรมทุกครั้งท่านก็จะให้การสนับสนุนนะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณในครอบครัว ขอบพระคุณในตัวท่าน แล้วก็ขอไว้อาลัยแสดงความเสียใจกับครอบครัวจันทพาหะนะครับคนอีสานคนกาฬสินธุ์นะครับ ก็แจ้งให้ท่านทราบ ข่าวประจำรายการวันนี้นอกจากที่เราพูดถึง การจากไปของนักต่อสู้เสื้อแดงคนธรรมดาครับไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่ ก็เหมือนกับคน เสื้อแดงทั้งหลายครับ ที่ต่อสู้ด้วยความเสียสละถ้าผมมีโอกาส ท่านจะแจ้งข้อมูลเข้ามาก็ได้นะครับเมื่อเรารู้มีข้อมูลเราก็จะร่วมไว้อาลัยกันอย่างนี้ ข่าววันนี้ มี ข้อที่เราจับตาดูว่า ตกลง ผู้ที่จะเข้ามาจัดการ พยายามจะ จัดการกับคุณพิธาไม่ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ที่เรา มีข้อมูลว่า วังจะไม่ให้คุณพิธาเป็นนายก ในขณะเดียวกันจะใช้เงื่อนไขของ เรื่อง ITV ก็มีการต่อสู้เพื่อให้เห็นว่าการทำหลักฐานต่างๆไม่มีความชอบธรรมที่จะเล่นงานคุณพิธา และสุดท้าย กกต.ก็ยกคำร้องแต่ไม่ละความพยายามครับ ข่าววันนี้ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นชัดแล้วว่า กกต.ยังเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดการคุณพิธาแต่เปลี่ยนเงื่อนไข จาก ที่จะสอย ตอนที่จากคำร้องของในเรืองไกรและก็ไอ้พวกนักร้องทั้งหลายนะครับ ก็คือรีบปล่อยสสเพื่อให้มี ตำแหน่ง แล้วก็จะได้ใช้เงื่อนไขนี้เข้าองค์ประกอบ151ก็คือ ก็จะทำการ สอบสวนส่งเรื่องให้ ศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้หนังสือพิมพ์ลงข่าวหลายฉบับนะครับผมยกตัวอย่างมาให้แนวหน้า กกต.เร่งไต่สวนคดีถือหุ้นไอทีวีเรียกพิธาสอบรับฟังข้อเท็จจริงจากผู้ถูกร้อง อันนี้ก็เป็นแบบพิธีให้ดูเหมือนว่าจะเป็นธรรม นะครับ มติชน ก็ลงข่าวนี้ชัดเจนนะครับกกต.เร่งสอบคดีพิธาถือหุ้นไอทีวี จ่อเรียกเจ้าตัวเข้าแจงรับฟังข้อเท็จจริงจาก ฝั่งผู้ถูกร้อง นี่เป็นข่าวเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ดังนั้นไอ้ที่เราตั้งข้อสงสัยว่าเขาจะใช้วิธีอะไร ในการจัดการ นะครับวันนี้ก็เปิดชัดแล้วว่ากกต.จะเป็นเจ้าภาพสอบสวนแล้วส่งเรื่องให้ศาล รัฐธรรมนูญ ผมก็ถึงว่าเอ๊ะก็เมื่อรับรองแล้วทำไมไม่มีสส เข้าชื่อ50คนตามเงื่อนไข แต่อาจจะมีก็ได้นะครับ อาจจะมีก็ได้แล้ววันที่28นี่รู้สึกจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ เป็นวันสุดท้ายที่จะ กำหนดรับรองฐานะของผู้แทนราษฎร คมชัดลึกก็ลงข่าวครับอันนี้สำทับเข้ามาอีกไอ้เจ้าสวสมชายแสวงการ ก็ดีครับก็เป็นเรื่องที่ เปิดหน้าตรงๆไปเลย เพราะว่าคนที่จะรับหน้าเสือเนี่ยสองจังหวะ ก็จะมีฐานะสองคนหนึ่ง จังหวะแรกคือสอยพิธาก่อนเข้าไปแข่งนายกแคนดิเดตนายกในสภาไม่ต้องไปโหวต นั่นก็คือให้ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องเลย ซึ่งก็ดีครับอันนี้ ชัดดี <laughs> นั่นก็หมายความว่าใครก็รู้หมดแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นตัวแทนของวัง แล้วบทบาทที่ศาลรัฐธรรมนูญทำ ที่ผ่านมาก็ชัดเจนหลายครั้ง เพราะว่าถ้าส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้แบบหนึ่ง แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ส่งเข้าสภาแล้วใช้สว250คว่ำ อันนั้นอาจจะเสี่ยงไปสำหรับเผด็จการที่ไม่ต้องการให้พิธาเป็น นายกรัฐมนตรีวันนี้กระแสมันเป็นอย่างนี้หมดแล้วเข้าใจกันตรงหมดแล้วว่ามีอำนาจนอกระบบ ที่จะเล่นงานพิธา ทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ทีแรกเราก็ยังไม่ชัดเจน ว่าวังอาจจะผ่อนแรง ด้วยการให้สวเล่นงาน แต่ถ้าวัง ใช้ กระบวนการนี้นั่นก็หมายความว่าใช้ศาลรัฐธรรมนูญจัดการ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนี่ ผู้คน เห็นกันชัดเจนแล้วว่าเป็นตัวแทนของวัง ก็แสดงว่าวังไม่แคร์มวลชน นะครับ ก็ดีครับ ดังนั้นภาพการ์ตูนนี้ก็จะเป็นภาพการ์ตูนของที่บอกความจริงว่า ตัวแทนเผด็จการกลุ่มเล็กๆเข้ามาจัดการกับมติมหาชน ต้านมติมหาชนที่เปรียบเสมือนเป็น รูปปลาวาฬ <laughs> ที่คุณอรุณเขาเขียนไว้ และเขาก็เตือนว่าระวังเรือจะล่มนะ เพราะมติมหาชนมันตัวใหญ่ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วเห็นแค่หางปลาวาฬนั่นน่ะเป็นรูปก้าวไกลนั่นแหละ ไอ้ข้างล่างที่อยู่ ในทะเลมันใหญ่กว่านี้ ก็แสดงว่าวังเขาไม่วิตกกังวลเรื่องนี้ นะครับ แล้ว ก็ชัดเจนด้วย ตรงที่ ข่าววันนี้ นะครับก็บอกกันชัดเจน ข่าวสดบอกสวลั่นไม่กลัวม็อบ <laughs> เห็นไหมดีนะ นี่ข่าวมัน วันนี้มันเริ่มชัดเจนแล้วเราก็สามารถจะวิเคราะห์ได้แล้ว ว่า เขาไม่กลัวม็อบอย่ามาคุยยันไม่โหวตให้พิธา จะถึงสวโหวตหรือเปล่า ก๊อกแรก ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องแล้วก็จะสั่งพักหน้าที่ทันที แต่ถ้าเขาไม่ใช้ก๊อกแรกไปใช้ก๊อกสองก็ให้ม็อบไปเผชิญหน้ากับสว ก็พูดง่ายห่างเจ้าไปหน่อยว่าอย่างนี้กันแล้วกันนะครับเราเห็นสถานการณ์นี้เราวิเคราะห์ได้แล้ว เดลินิวก็บอกสวเย้ยพิธาติดกับมาตรา112ไม่หวั่นไหวเมินม็อบกดดัน เราก็เคยวิเคราะห์มาแล้วเขาไม่แคร์ม็อบอยู่แล้วครับ แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันก่อน ก็ไปรายงานสถานการณ์กับสภากลาโหมแล้ว <laughs> ก็เอาเถอะครับอะไรจะเกิดเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราวิเคราะห์สถานการณ์ว่าขณะนี้เขาใช้ กระบวนการจัดการอย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้ ประเด็นต่อไป ที่จะต้องพูดกับท่าน ในข่าวประจำรายการวันนี้ก็คือ ประธานสภาเขาก็จะไม่ให้เป็นครับ เพราะว่าตัวประธานสภาเนี่ยมีความสำคัญ นะครับมีความสำคัญคือเป็นคนบรรจุวาระ ถ้าจะมีการแก้ไข112เนี่ยมันกฎหมายนี่จะต้องถูกบรรจุวาระโดยประธานสภา และในที่ผ่านมาก็เคยเจอปัญหาแล้ว แล้วนี่ก็คือ คุณสุชาติตันเจริญกำลังจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทยกำลังมีเอาชื่อเสียงไปเสี่ยงกับคุณสุชาติ คุณสุชาติเป็นคนแปรพรรคไปแปรพรรคมา ล่าสุดก็มาขออยู่ที่ พรรคเพื่อไทย จากเดิมที่เคยอยู่แล้วก็ไปไปแล้วก็กลับมา วันนี้ก็ เมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานเนี่ยผมก็คุยกัน ในช่องห้องขับเฮาส์กับคุณ ชำนาญจันเลือง เขาบอกว่าถ้าคุณสุชาติทำอย่างนี้พรรคเพื่อไทยก็เสียหายใช่ครับพรรคเพื่อไทยเสียหายแน่ และ คุณสุชาติเขาไม่แคร์อยู่แล้ว ลักษณะนักการเมืองประเภทหนึ่ง ประเภท เอาผลประโยชน์เนี่ยเขาไม่มีพรรคครับพรรคไหนจะพังที่หายแล้วแต่มึง ขอให้ สิ่งที่ฉันต้องการมันได้ก็แล้วกัน คุณพิธาเป็นบ้านขอโทษคุณสุชาติเป็นบ้านใหญ่ที่เข้ามาอยู่ในเพื่อไทย ผมอธิบายให้นิดนึงว่ากติกาเนี่ย คนที่จะเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยนะครับ จะมีตำแหน่งสำคัญสำคัญในพรรคเนี่ยต้องมีฐานมาจากผู้แทนราษฎร คุณสุชาติ ได้รับพื้นที่มอบหมายไปภาคตะวันออก แต่แพ้หมด ได้ลูกชายเข้ามาคนเดียวที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ดังนั้นโดยเหตุผลแล้ว คุณสุชาติไม่มีทางที่จะได้เป็นรัฐมนตรีเลยเพราะไม่มีฐานเสียง เป็นประธานสภาก็ไม่ได้ครับ แต่คราวนี้ ข้อมูลที่เราได้มานั้น วังก็จะไม่ให้ ประธานสภากับพรรคก้าวไกลด้วย เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมินเม กับความเสียหายของพรรคเพื่อไทยมาก เอาเถอะครับใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ในพรรคเพื่อไทยจะคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่ได้มีการ ปฏิเสธข่าวชัดเจน นะครับโดยเลขาธิการพรรคบอกว่าเพื่อไทยลั่นปมชิงโหวตประธานสภาไม่เล่นนอกเกมยืนยันแล้ว ไม่เล่นนอกเกม แต่ว่ามันมีโอกาสเสียหาย เพราะว่าคนที่เสนอ คุณสุชาตินั้นคือธรรมนัส จากเป็นแกนนำของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นสายตรงของวังเขาต่อสายถึงวังอยู่แล้ว วังจะสั่งให้ธรรมนัสทำหรือไม่ผมไม่รู้ แต่ ในทางทฤษฎีในการวิเคราะห์ข่าวนั้นเป็นไปได้ที่จะเชื่อมต่อผลประโยชน์อาจจะไม่ต้องสั่งครับแต่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน แต่แปลกที่ คุณสุชาติ ไม่พูดเลยครับ ไม่แสดงเหตุแสดงผลอะไรเลยว่าจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ดังนั้น ข่าว ที่ เลขาธิการพรรคบอกว่าไม่เล่นนอกเกม อันนี้ไทยโพสต์ก็ลงครับ ลั่นไม่เล่นนอกเกม นะครับ ไม่เล่นนอกเกม แล้ว วันนี้ไทยรัฐก็ลงข่าวบอกว่าสวให้ข่าวว่า จะมีการจ่าย งูเห่าหัวละ100 ล้านซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ประมาท ประเด็นที่ผมเสนอตรงนี้คืออะไร ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทั้งก้าวไกลและเพื่อไทย อย่าให้ คนมันตีกิน โดยทิ้งขี้ไว้ให้สองพรรคนี้ทะเลาะกัน ฝากไปถึงเลขาธิการพรรค ฝากไปถึงแกนนำพรรคเพื่อไทย ถ้าวังเขาต้องการจะตีกัน ไม่ให้เอา112เข้าสภา โดยการบรรจุ ของประธานสภาเนี่ย ผมว่าวันนี้ เราต้อง พรรคเพื่อไทยต้องประกาศให้ชัดเจนว่า ให้คุณสุชาติ ออกมาปฏิเสธ ถ้าคุณสุชาติไม่ปฏิเสธพรรคต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งว่า ตัดความสัมพันธ์ คุณไปว่าเอง ไปรับผิดชอบเอง เพราะไม่อย่างนั้นพรรคเสียครับ พรรคเสียแน่นอนถ้าทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะพรรคเสีย วันนี้ Facebook ของคุณอานนท์นำพา ได้พูดถึงปัญหานี้ชัดเจนดี นะครับนี่ใน Facebook ของแก อานนท์บอกเหตุผลที่ผมไม่สนับสนุนประธานสภา ที่มีข่าวว่าเพื่อไทยจะเสนอแข่งคือคุณสุชาติตันเจริญ คือ คุณชวนเคยออกมาแฉว่าคุณสุชาติเป็นคนปัดตก112เมื่อครั้งที่รองประธานสภาจากพรรคพลังประชารัฐคุณสุชาติก็เคยเป็น นะครับ แล้วคุณชวนก็แสดงเห็นชัดว่า ประธานสภามีบทบาทสำคัญในการจะบรรจุหรือเปล่า คุณชวนนั้นไม่บรรจุ แก้ไข112อ้างว่าขัดรัฐธรรมนูญ แต่คุณชวนก็โยนบาปโยนเผือกร้อนให้คุณสุชาติ ดังนั้น เรื่องนี้ที่จะให้สุชาติได้มาเป็นประธานสภาโดยการเสนอของ คุณธรรมนัสมันชักน่าสงสัย แล้วที่สำคัญคุณสุชาติเคยมีผลงานมาแล้วว่ากู ไม่บรรจุ ดังนั้นข้อสมมติฐานที่น่าเชื่อว่า ถ้าสุชาติเป็นจะสมประสงค์ของวัง เพราะวังไม่ต้องการให้แก้ไข ส่วนใครจะมารับหน้าเสือธรรมนัสจะมารับหน้าเสือใครมารับหน้าเสือ ก็แล้วแต่เสียไป ตรงนี้ครับ เพื่อไทยอย่าไปรับเผือกอันนี้ การที่ไม่รับเผือกนี่ต้องโยนเผือกออกไปเลย โดยต้องมีมติ ว่าส่งคน ไม่มีการส่งแข่งขันแล้วต้องให้คุณสุชาติออกมาพูด ปฏิเสธว่าผมไม่รับ ให้มันเด็ดขาดสะเด็ดน้ำ จะใช้วิธีอ้ำอึ้งว่าฟันคุดปวดฟันไม่ได้ครับ ดังนั้นวันนี้ฝากไปถึงเพื่อนๆ แกนนำผู้บริหารในพรรคเพื่อไทยนะครับ ถ้าอ้ำอึ้งอย่างนี้ แค่บอกว่ามีมติแล้ว เราทำตรงไปตรงมานะครับไม่เล่นนอกเกมพูดแค่นี้ ถ้าเกิดวันนั้น วันที่ น่าจะเป็นวันที่4เปิดสภานี่นะครับแล้วปรากฏว่าธรรมนัสเสนอจริงและสุชาติเล่นเกม อ้ำอึ้ง ก็เสีย แล้วตรงนี้เป็นผลประโยชน์ของคุณสุชาติ คุณสุชาติจะเสียคน เพราะใครก็คิดได้ว่าคุณสุชาติเล่นเกมนี้เพราะว่าคุณสุชาติไม่มีฐานเสียงแล้วเลยใช้เงื่อนไข ที่เป็นอดีตรองประธานสภาและจอยกับพรรคพลังประชารัฐไม่ต้องมีเสียงในสภาเลย จะเอาฐานเสียงของพรรค เพื่อไทยมาหนุนเขาก็ไม่ให้ ตัวเองจะขึ้นมาเป็นตำแหน่งประธานสภาก็ไม่มีเสียงสส อยู่ในมุ้งของตนเลยเพราะตนแพ้มาหมด เล่นอย่างนี้ผมว่า มันตีกินแล้วโยนขี้ให้พรรคเกินไป แต่แน่นอนนะครับ คุณสุชาติก็จะเสียคนว่าเอ๊ะตกลงคุณสุชาตินี่ไม่มีอารมณ์การเลยเหรอ กล้าเล่นอย่างนี้เหรอ และพรรคเพื่อไทยนี่พร้อมจะรับเหรอ ผมถึงบอกว่าวันนี้ คุณสุชาติเล่นได้กินทั้งสองข้าง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง พรรคเพื่อไทยเสียช่างพรรค คุณสุชาติก็ได้เป็นประธานสภาเป็นไปได้นะครับเพราะจะมีการซื้องูเห่านี่ สอง ถ้าพรรคเพื่อไทยจะบอกคุณสุชาติถอนตัวซะอย่านะ คุณสุชาติก็จะต่อรองกันต่อรองว่าขอตำแหน่งรัฐมนตรีสิ เห็นไหมครับ ใครก็คิดได้นะครับท่านสุชาติอันนี้คนรักกันนะบอกกันก่อน ถ้าท่านออกมาปฏิเสธซะจะได้จบไป ไม่มีใครเขาเอาท่านมาเล่นอันที่สอง ใครที่อยากไม่ให้ พรรคก้าวไกลเป็นประธานสภาก็แสดงตัวเองก็แล้วกันครับเล่นเองสิครับ พรรคเพื่อไทยจะไปทำอ้ำอึ้งรับบาปทำไมเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้ก็ฝากประเด็นไว้ เพราะว่า เอาเป็นว่าเรามองเห็นแล้ว นะครับเรามองเห็นแล้ว ดังนั้นเมื่อวันเสาร์ ผมก็ขมวดประเด็นไปชัดเจนครับ คิดได้ยังไงอ่ะ คิดได้สไตล์กษัตริย์วังจะจัดประธานสภาเองหรือ ดังนั้นถ้าคุณสุชาติอ้ำอึ้ง ถึงเวลาวันที่ 4คุณธรรมนัสก็เสนอสุชาติ แล้วก็โอละพ่อวุ่นวายทั้งหมด เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือนนะ เพื่อนๆพรรคเพื่อไทยครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ ท่านจะไปรับขี้ทำไมครับ ก็ในเมื่อท่านบอกว่า ตัดสินใจตรงไปตรงมาแล้วนะครับไม่มีหักหลังไม่เล่นนอกเกม ก็ จี้ให้คุณสุชาติ ปฏิเสธเลย แล้วใครอยากจะทำเรื่องนี้ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับ คุณอานนท์พูดตรงนี้บอกว่าเหตุผลที่ผม นะครับ เหตุผลที่ผมไม่สนับสนุนประธานสภา อย่างที่ผมบอกท่านเนี่ยดูอีกทีนะ เหตุผลที่ผมไม่สนับสนุนประธานสภาที่มีข่าวว่าเพื่อไทยจะเสนอแข่งคือคุณสุชาติตันเจริญคือคุณชวนเคยบอกออกมาแฉว่า คุณสุชาติเป็นคนปัดตก112เมื่อครั้งเป็นรองประธานสภาจาก พรรคพลังประชารัฐ ดูกันเต็มๆนะนี่ข้อเขียนของคุณ อานนท์นะถ้าใครมีเหตุผลดีกว่าว่าคุณสุชาติที่หันกลับมาซบเพื่อไทยควรเป็นประธานรัฐสภาว่ามาเลยครับ พร้อมบวกเห็นไหมฮะ แล้วนี่ก็คือหลักฐานจากไทยโพสต์ที่คุณชวนยืนยันว่า คุณสุชาติ ประธานในชวนบอกว่า มือตีตกยกเลิกมาตรา112สมัยที่แล้วคือสุชาติตันเจริญ แล้ววันนี้เขาจะเสนอแก้112แล้วเอาสุชาติมาอีกอย่างนี้ไม่เรียกว่า วังจัดเองแล้วจะว่าใครครับ ดังนั้น เมื่อวันอาทิตย์ นี่คือ รายการคลับเฮาส์วิทยุทะลุฟ้า ท่านไปเปิดฟังดูนะครับ จับตาตั้งประธานสภาปั่นราคางูเห่า ผมได้พูดไปแล้ว หลายคนก็เป็นห่วง ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่า ถ้าแข่งกันเอง ประธานสภานี่เละแน่ทั้งเพื่อไทยก้าวไกล แต่ว่าคนที่เละหนักคือเพื่อไทย ปัญหาเรื่องนี้วันนี้ไม่ใช่แข่งกันเองครับ แต่มัน มีผลประโยชน์ ที่เราวิเคราะห์ได้ของนักการเมือง ที่จะอาศัยพรรค โยนถ่ายมูลใส่พรรคแล้วตัวก็สบายไปอย่างนี้ ผมว่ามันจะฉลาดไปมั้งเนาะ เพื่อนๆเพื่อไทยเอาไปพิจารณานะครับ